โอ้ยไอ้สาธิตเจ้าคือดีแท้คือห่วงใยน้อง นี่แหละค่ะ ลิ้นอันก็เลยว่าสิมาชวนนั่นน้องเฟิร์นไปงานวัดน้ำกันบ่พอดีมีหมอสวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ ค่ะสวัสดีช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์พักกันเฮ็ดอย่างนี้คือหลายคนแท้
พาเพชรครบครับ
เชฟกับมาเพราะเชฟบัดเนี่ยขายอ้ำขายอยู่พุ่นกันย้ำมือเว้นอยู่นี่ก็มาให้เลี้ยงน้องๆอีกติ
ครับผม
โธ่แต่คือคักคือแน่แท้
เป็นหน้าที่ครับ
เบิ่ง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 ฟังพุ่นกับพอฟังพุ่น
เจ้า
เบิ่ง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 จะอีหยังแต่ละคนนะคะลิ้นบ่ให้เบิ่งอันนี้เด้ออันยุโตะเด้อนี่มาดูคนสวยของเราดีกว่า สวัสดีค่ะ วันจันทร์ว่าสิพาน้องไปถ่ายอัน music cover music ของค่ายกกแต้เรคคอร์ดนะคะน้องเฟิร์น จำซื้อค่ายให้ได้เด้อกกแต้เรคคอร์ดนายห่างกกแต้เรคคอร์ดซื้อหยังหูวะ เอาคือโบลูเราคนดังอ่ะไอ้ยังตอกเราเป็นเจ้าของค่ายกกแต้เรคคอร์ดนะคะ บอกประกาศจีบไปดอกย่าน กันสิมาทาบทามให้น้องเฟิร์นไป เป็นนางเอก music เพลงอย่างเหรอ เพลงอะไรนะสาธิตเพลงอย่างเหรอ
ยังไม่รู้
เพลงอย่างอุบไปก่อนค่ะเพลงอย่างอุบไปก่อนเด้อ แต่ว่าโอ้ยสาธิตคืออยากให้สาธิตรับเชิญไปเป็นพระเอกใช่หรือคือคู่กับน้องเฟิร์นเนี่ย โอ้คือมีคนหนวดไล่หนวดหลังให้ดีแท้พระเอกประจำค่ายก็ขัดเขาวะ
เราจ้างบริการแล้ว
อ๋อแล้วจ้างบริการแล้วแมันวะ
เงินเดือนเท่าไหร่แล้วพี่
สอง
สองอย่าง
20,000
สอง
200โอ้ยมีลูกน้องประจำตำแหน่งทึกนวดทึกอันนี้ให้มั้งค่ะเบิ่งด้วยเฮ็ดงานเมื่อยเนาะมื้อนี้เนาะ พวกเจ้าออกไปตอนใดไปต้อนรับอัน นักท่องเที่ยวนั่น
4 โมง
หมู
บ่แม่นดอกเที่ยงมายังบ่เห็นอยู่เมื่อคืนนี่พากันไปไสสารภาพมา
หมู
นี่แหละค่ะมื้อนี้เดี๋ยวเด้อมื้อนี้มีงานวัดบ้านนะแกไปเบิ่งหมอลำกับพี่อยู่บ่หรือว่าสิไปกับทีมงาน
ไปบ่มีคนไปบ่
ไป
ไปกันหมดเลยเนี่ย มันพากันไป
นึกว่าสิบ่พากันไปเลย
หมอลำผู้ใดเรามาแน่นะเขาบ่รู้คือกันแต่ว่ามื้อนี้ดีแล้วฝนบ่ตก
แขกรับเชิญครับ
แขกรับเชิญ
ไอสาธิต
อันนี้บอกแขกรับเชิญของโอ้โหเพลงอย่างก็อย่าเว้าร้ายอย่าเว้าร้าย เอาไอ้จอนนี่ไปลองน้ำเด้อเพลงเนี่ย ลองเลยจากท่อนเจ้าอ่ะตอนนี้ให้บอกให้ลองอ่ะ
ลองกันร้อน
เอ้ยนั่นครับ
ร้องกัน อย่าเบาหลายอย่าเบาหลายเผาอยู่เผาอยู่
ยกเวลายกเวลาอันใหญ่อยู่เนี่ย โอ้ยตำบักทัว นี่แหละค่ะบรรยากาศแรงๆเลยกันก้อนที่สิออกไปวัดลิ้นสิไปหาลูกสาวเด้อค่ะเด้อน้องแก้มหอมไปเล่นอยู่งานวัดแล้วก็เลยแวะมาเบิ่งน้องๆทีมงานอยู่ข้างหลังเพิ่นพากันเฮ็ดอีหยังกัน ก็เลยว่าสิมาสวนน้องเฟิร์น อีหยังนี่สาธิต สาธิตเอาเสื้อมาให้ยังนี่
อันเนี้ยไม่หลงเลย
อ๋อเอาเสื้อมาให้น้องเฟิร์น โอ้
นั่งไว้ใส่บาลัง
ป้าดเจ้าคือดีแท้เจ้าคือดูแลห่วงใยน้องดีแท้
จำเลยว่า
ลัง
อ่ะเฟิร์นเฟิร์นมาเอาเสื้อเนี้ยมาเอาเสื้อไอ้สาธิตแล้ว พอดีไอ้สาธิตเอาเสื้อมาให้น้องเฟิร์นเพราะว่าอาทิตย์หน้ามันก็จะเริ่มหนาวแล้วแล้วอุบลมันหนาวก่อนนะคะตอนนี้ลมพัดวีวียูรินบอกเลยเพราะว่าทุกคนใส่เสื้อแขนยาวแล้ว
ใช่เลย
เดี๋ยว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 หนึ่งสองสามอย่าเพิ่งอ่ะสาธิตสาธิตจับเสื้อด้วยมือหนึ่ง อ่ะหนึ่งสอง โอ้ยไอ้สาธิตเจ้าคือดีแท้คือห่วงใยน้อง เด้อค่ะเด้อให้น้องเฟิร์นใส่เอาเสื้อมาได้ใส่ในซักหรือยังนี่
ใช่เลย
เอาดูแลกันดีนะ
อยาก อยาก รถใส่ นอก เน้นเอ็มมีน้ำกันนั่น
อ๋อตั้งแต่ปีนั้นเพิ่นบอกเป็นกองจองนั่นบอก
อยู่กลาง
ซักปีใดบัดนี้
ไอ้สาธิตแล้วอันนั่นอยู่แล้วให้
ใส่กูมือ
อ๋อเดี๋ยวให้ยายอินดี้เป็นผู้ซักเสื้อผ้าให้
กูมือ
เอาเจ้าคือดีแท้ บ่ได้คิดอีหยังกับน้องเขาแม่นบ่ ฮะ คิดหยังคิดหรือบ่คิดคิดหรือบ่คิดท่านี่คิดหรือบ่คิด คิดหรือบ่คิดฮะ
อยู่ในใจนะ
โอ้ยขอบคุณไอ้สาธิตเด้อค่ะเด้อที่เป็นห่วงน้องเฟิร์นเพราะเฟิร์นมานี่ก็บ่ได้ไปไสค่ะอยู่แต่นี่ล่ะอยู่แต่นี่เราก็สิล้างจานแล้วเนี่ย สิล้างจานเฮ็ดงานประจำอีกแล้ว <laughs> อย่าพากันกินหลายเอาใส่ใบตองกินน่ะพวกเจ้าน่ะ ได้ล้างถ้วยดู มือเขาเสียนั่นลอกเข้าใจบ่
เราเป็นยังไง เราไอ้กับปี
คักแต่ดอก นี่แหละค่ะลิ้นนั่นก็เลยว่าสิมาชวนนั่นน้องเฟิร์นไปงานวัดนำกันบ่พอดีมีหมอลำ มันเป็นบุญกฐินบ้านนาแกค่ะประจำทุกปีล่ะ พวกเจ้าพากันเขาเอ้ยอย่างเหรอโซ่เข่งเข่งโซ่โซ่อย่างเหรอ โซ่อย่างเหรอ
เข่งสูงครับ
เออเข่งโซ่ โอ้โหได้จำว่าได้เพิ่นพากันเข่งโซ่ถ่าแล้วค่ะเนี่ยแต่ละคน
บ่ได้เคียงยากมันเคียงเสมอ
เข่งเสมอแม่นบ่สาธิตเจ้าเข่งแต่เมื่อวานนี่แม่นบ่
บุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่
แม่นค่ะงานบุญบ้านเฮามันสิต้องยิ่งใหญ่เด้อค่ะเด้อสิมาเอาจอไอ้แจ้นั่นบ่มักดอกเอาจวดๆไปโลด แต่ว่าเสียดายปีนี้บ่ได้เอารถแห่ไปพ่อปกติเอารถแห่ไปซอยเพิ่นก็ เอาแต่ค่าน้ำมันนะคะแต่ว่าปีนี้เล่นโตแน่อยู่ดอก เนาะเล่นโตแน่อยู่ <laughs> ขนาดออกจากโควิดบ่มีงานยังเล่นโตอยู่ ว่าที่จริงมันมีงานแล้ววันนี้เขาแคนเซิล
เนี่ย ดมแล้วบ่กินเอา
เขาแคนเซิลนั่นทางการนี่หยังดอก สิไปอยู่แม่นบ่เนี่ยน้องเฟิร์นเนี่ย หรือว่าไปนำทีมงานเนาะ
ไปเยอะ แล้วขึ้น
ไปเปิดหูเปิดตาน้องเขาอยู่แต่ห้องค่ะน่าสงสารอยู่ อยู่นี่ก็มีแต่ผู้ชายอันเห็นอัน FC เขาว่าเขาเป็นห่วงน้องเฟิร์น
ผู้ชายก็แฮง
อยู่นี่มีแต่ผู้ชาย
มีแต่หน้าหวานๆที่อยู่นี่ติ <laughs> ผู้ชาย
เขาบอกว่าอยู่นี่มีแต่ผู้ชายเขาก็ย่านน่ะนะแต่ว่าจริงๆก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะคะอยู่แถวนั้น
ผู้ชาย แม่นผู้ชายหลายก็จริงอยู่ครับ แต่บ่ต้องห่วงครับมี
เขามีลูกมีหมูแย้เบิดแล้ว
ไอ้สาธิตครับ มีอ้ายมีชายอยู่ครับ ไอ้สาธิตไอ้เบิ่งแยงอยู่ครับ
ไอ้สาธิตเบิ่งอยู่ค่ะ ถ้าผู้ใดอีหยังคิดอีหยังบ่ดีข้ามศพไอ้สาธิตไปก่อนแล้วว่า เพราะว่าฮักคือน้องคือนุ่งดูแลกันนะคะ ไปซื้อข้าวซื้อน้ำให้กินเนาะ แม่นบ่เห็นไหม
เนี่ย <laughs> เขิน
เบิ่ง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 หน้าสาธิตเบิ่งหน้าสาธิต
มันเขิน
เจ๋ว เบิ่งหน้าสาธิตค่ะ
แล้ว
ลิ้นก็เลยมานั่งเล่นนั่งคุยกับน้องเพราะให้ได้อัน
บ่มีผู้ใดเฮ็ดอิหยังน้องได้นอกจาก
แม่
อ้ายผู้เดียว
อ้าวเดี๋ยวดีมากแล้วดีมากแล้วเขาแฮงว่าอยู่จะไปหาอยู่เดี๋ยวไอ้สาธิตสิเสียใจห้องไห้อีก เจ้าที่ห้องไห้อีกอยู่บ่สาธิต เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ แล้วเจ้าคิดว่าเจ้าที่ห้องไห้อีกอยู่บ่ทายแล้วน่ะ คิดว่าที่ห้องไห้อีกอยู่บ่สาธิต
กินไม่ได้แล้วให้มันกินไม่กินเนี่ย
บ่
เอาเป็นอย่างคือบ่เพราะอะไรทำไมจะไม่ร้องไห้
บ่เหลือ
แจ๋วแจ๋ว
บ่เหลือ
เออ
บ่เหลือเออ
เริ่มสิเข้าหากันแล้วเด้อนี่
นี่แหละค่ะ เป็นแบบว่าเริ่มสนิทกันนะคะก็เป็นน้องเป็นนุ่งคุยเล่นกันค่ะบ่บุคลิกของน้องเฟิร์นก็จะเป็นคนนิ่งๆแล้วก็บ่ค่อยเว้าอะค่ะ แต่ว่าก็จะออกมานั่งคุยนั่งเล่นนำหมู่นำพวกอยู่ค่ะ ก็อยู่กันแบบอ้ายน้องอะค่ะ เอาฝากบอก FC ด้วยที่ทุกคนที่เป็นห่วง
บ่ต้องเป็นห่วงเลยจ้าอ้ายเลาดูแลดีอยู่
นะดิด
ดีดี
นี่
เอ้
ดีดี
แจ๋ว
พอได้คำเดียวแจ๋วแจ๋วว่าละ
มาบอกอะไรเจ็บพ่อ
หาเลย
เวลาวันจันทร์เนาะจะไป cover MV นะคะ เอ้ย cover เพลงแล้วก็ให้น้องเฟิร์นเป็นนางเอก music แล้วก็พระเอก music เป็นไผเนาะอันนี้ลิ้นต้องไปศึกอันทามเสี่ยปุ๊กับยังตอกก่อนค่ะเพราะว่าเพื่อนเป็นเจ้าของค่ายลิ้นมันบ่รู้หรอกอันนี้ลิ้นมาทาบทามพระเอกกับนางเอกเพื่อนไปไทยซื่อๆ พอดีได้ให้น้องออกไปเที่ยวไปยังไปเลาะไปเล่น มาอยู่อุบลนี่เดือนกว่าเลยเด้อเนาะ
แม่นค่ะเดือนกว่าแล้ว
มาอยู่เดือนกว่ากะอยู่แต่ฟาร์มสเตย์แล้วค่ะบ่ได้ไปไส
ปานสี่ครั้ง
<laughs> บางเทื่อก็คือจักอ้ายวัยรุ่นเนี่ยค่ะเนี่ย18 19เองเด้แล้วก็อยากเที่ยวอยากอีหยังเนาะ เดี๋ยวจังว่าล่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปให้ ถ่าย music ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยว
เอาผมไปด้วยนะ
เออนี่ไงนี่ก็ไอ้จอนนี่เราตั้ง ชื่อรายการให้แล้วเด้ทอทอทอเที่ยวทั่วทีป <laughs> โดยน้องเฟิร์นเจลิน แล้วก็สาธิตนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการ
ไหน
แต่ว่ากะสิเที่ยวแถวแถวอุบลนี่แหละค่ะ แต่บ่รู้ว่าสิไปเที่ยวทางใดกะลิ้นต้องคิดเบิ่งก่อน จริงๆไม่ได้ตั้งใจว่าเที่ยวรายการนะ แค่คิดว่าอยากชวนน้องเฟิร์นไปเที่ยวสงสารน้องเห็นน้องอยู่แต่อยู่ห้องกับอยู่กับทีมงานนะคะ จริง ๆ ก็แค่อยากพาไปพอดีไอ้จอนนี่แล้วว่าจังซั่นก็เฮ็ดรายการไปเลยจังซั่นนะก็โอเคก็ดีเด้เนาะสิได้บ่เหงาอ่ะมีแต่ลิ้นเด้อเว้าเด้อคนอื่นเขาบ่เว้า <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ลิ้นกะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์นำด้วยค่ะกะลิ้นก็เอาบรรยากาศย้ำคำมาแหละมาให้เบิ่งก็เป็นกำลังใจให้เด้ออ่ะน้องเฟิร์นฝากผลงานน้องเฟิร์นติดตาม Facebook เพจอะไรที่ไหน
ฝากติดตามเพจและ Facebook เฟิร์นโยธิกา ชื่อเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งเพจทั้ง Facebook ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย